สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> ในเมื่อเดนจิยังมีโปจิตะ แล้ว ChainsawGirl อาเนียจะไม่มีโปจิตะบอนได้ยังไงครับ <laughs> เราก็ทำการวาดโดยการวาดทรงกลมก่อนเลยครับ แล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกหรือเส้น balance นะครับ จากนั้นเราก็ทำการวาดสามเหลี่ยม หัวทิ่มแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นจมูกนั่นเองนี่จากนั้นเราก็วาดก้อนๆมา2ก้อนนะครับ แบบติดๆกันอย่างนี้เลยมันจะเป็นปากมันนะครับ พอเราเป็นก้อนๆแล้วเราค่อยๆซอยยิกเป็นขนมันนะครับแบบนี้เลย นี่มันจะทำให้ได้รูปทรงของปากที่มีขนแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีดวงตาเล็กๆลีๆอย่างนี้นะครับนี่ เวลาวาดตาก็ให้ห่างจากเส้นตรงกลางที่เป็นเส้น balance หรือเส้นจมูกให้มันห่างประมาณเท่าๆกันนะครับ ตาเราจะได้แบบดูเป็นสมมาตรกันนะครับอย่างนี้เลย นี่ แล้วตัวนี้คือหูนะครับขีดไป นี่ก็ในเมื่อเดนจิมันยังมีโปจิตะเป็นคู่หูนะครับ ฉะนั้นถ้ามีอาเนียเป็น ChainsawGirl ก็ต้องมีคู่หูอย่างโปจิตะบอนนะครับ <laughs> เฮ้ เพราะว่าบอนนี่เขามีความสามารถพิเศษนะครับ สามารถที่จะหยั่งรู้อนาคตเหมือนนอสตราดามุสนะครับ โอ้โหโคตรโหด นี่ ตรงนี้ก็คือเป็น chainsaw นะ เป็นหัวเลื่อยเลย คล้ายๆอารมณ์โปจิตะเลยนะครับนี่ พอมันมาคู่หูกับChainsawGirl อาเนียนะครับ บอกได้เลยอาเนียอ่านใจได้ก็สามารถอ่านใจบอลได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันสามารถ เห็นอนาคตได้เลยนะครับ โอ้โหโหดมากเลยครับสำหรับ ChainsawGirl อาเนียตัวนี้นะครับ แล้วนี่คือโครงนะครับ โครงของ บอลนะครับมีขา ลองวาดโครงคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่ตูดมัน แล้วนี่คือขาหลัง แล้วก็หางอ้วนๆอุบวบๆนี่เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้เจ้าบอลท่านั่งละ บอลก็จะมีขนๆหน่อย แล้วก็จะเติมโบไปหน่อย นี่แบบนี้เลยครับ แล้วนี่ขนตรงคอ นี่ค่อยๆเติมเล็มๆไปนะครับ แล้วนี่คือโบรัดที่คอ สวยงาม นี่ ค่อยๆเติมขนไป เราอยากจะให้ขนมัน ยิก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 ตรงไหนก็ลองดูนะครับไม่จำเป็นจะต้องยิกทั้งตัวนะครับ เอาแค่ให้มันดูเหมือนกับว่าตรงนี้แถวๆนี้เป็นบริเวณขนของมันก็พอแล้ว นี่ อันนี้คือขา เนี่ยประมาณเนี้ย โอเค3 นิ้ว นี่ตรงนี้มันก็ทำท่านั่ง นี่คือขานะครับ ขาหลัง นี่ โอเค นี่ประมาณนี้เลยง่ายๆครับ นี่ตูด แล้วก็หางมัน นี่ขนก็ไปซอยๆให้สวยกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ของผมคือนี่คือซอยมั่วเลยนะ <laughs> โอ้โห นี่ครับ สมบูรณ์แบบ แปรงขนให้ขี้ไคลถลอกด้วยฟ้าคราม 302 เป่าขนให้ฟูฟ่องนุ่มสวยสลวยสวยเก๋ด้วยชมพู 110 ใช้สูตรสีดำเทียมเริ่มด้วยสีเขียวอี 212 224 236 เฮ้ย ไม่ใช่สุคูณ ผสมสีแดงอีก 708 สีมันจะเน่าใน ไม่ต้องรีบตกใจไปคลุกเคล้าด้วยม่วง 705 จะกลายเป็นสีดำเก๊หลอกตาได้อยู่ เติมน้ำตาล 507 ตรงเรื่อยให้รู้ว่าข้าคือโปจิตะบอน โอ้โห วาดคู่กันคู่หูคู่หาชัดเจน
Oh, my hero, my beloved, shall we still be made to part? The promises of perennial love yet sing here in my heart. I'm the darkness, you're the starlight, shining brightly from afar. Through hours of despair, I offer this prayer to you, my evening star.